สวัสดีค่ะ ผู้เรียนทุกท่านคะวันนี้เรามาเข้าในหัวข้อเรื่องการกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิและหน้าที่ของแพทย์และผู้ป่วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรเช่นเดิมนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยอดพลเทพสิทธาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ วันนี้คงต้องรบกวนอาจารย์ต่อนะคะ ในประเด็นเรื่องการคุ้มครองสิทธิและหน้าที่
ครับ
ของแพทย์และผู้ป่วยค่ะ
ครับ
กฎหมายเขียนไว้อย่างไรมีหลักการอย่างไรบ้างค่ะ
คือเราเริ่มกันจากผู้ป่วยก่อนแล้วกันนะครับเพราะผู้ป่วยเนี่ยเวลาเราพูดถึงการแพทย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ป่วยเป็นเหมือนเป็น object ของการแพทย์แล้วกันนะครับ
ค่ะเป็นผู้ถูกกระทำ
ผู้ถูกกระทำนะครับจริงๆไม่ใช่ผู้ถูกกระทำนะครับผู้รับการรักษานะครับเราเลยเรียกว่าเป็นคนไข้
ค่ะ ผู้รับการรักษา ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทีนี้ไอ้สิทธิของผู้ป่วยเนี่ยมันจะอยู่ใน คำประกาศสิทธิของผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับที่สภาวิชาชีพหลายๆแห่งเนี่ยร่วมกัน
ค่ะ
ร่างออกมาผมยกตัวอย่างเช่น แพทยสภาสภาการพยาบาลสภาเภสัชนะฮะทันตแพทยสภาสภากายภาพบำบัด
ค่ะ
เทคนิคการแพทย์คณะกรรมการประกอบโรคศิลปะคือพวกแผนไทยนะครับ
อืม ค่ะ
ร่วมกันออกฮะสิทธิตรงนี้เยอะครับอาจารย์หลายสิบข้อเลยนะครับก็เช่น
อืม ค่ะ
สิทธิที่จะได้รับการรักษาพยาบาลตามมาตรฐานวิชาชีพ
ค่ะ
นะครับก็คือพูดง่ายๆคือผู้ประกอบวิชาชีพทางเวชกรรมหรือทางโรคศิลปะต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้ความระมัดระวังเหมือนผู้ประกอบวิชาชีพอื่นๆในการให้การรักษา
อืมอืม ค่ะ
นะครับคือจะรักษากันชุ่ยๆไม่ได้นะครับ
อืม ซึ่งอันนี้ก็เลยโยงกลับไปที่หัวข้อก่อนหน้านี้
ครับ
ก็คือทำไมเราถึงต้องมีการกำหนดมาตรฐานวิชาชีพต้องมีการขอใบอนุญาตนะคะ
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับ เพราะว่าผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานในการประกอบวิชาชีพของเขาอยู่แล้วครับถ้าเราให้คนไม่มีใบอนุญาตมาประกอบวิชาชีพก็ไม่มีมาตรฐานไงครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งเราก็เลยถึงมี กลุ่มของแพทยสภาทันตแพทยสภาเพื่อมาดูแลเรื่องกำกับมาตรฐานพวกนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ทีนี้มันจะมีต่อก็คือ ผู้ป่วยเนี่ยครับ
ค่ะ
จะได้รับ ข้อมูลนะครับข้อเท็จจริงนะครับที่เพียงพอในการตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเวลาอาจารย์สมมติเราไม่สบายเนี่ยครับเราไม่มีสติสัมปชัญญะเพียงพอที่จะให้ความยินยอมกับแพทย์
ค่ะ ค่ะ
ในการแทงเข็มน้ำเกลือหรือผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องเป็นสามีหรือคู่สมรสแล้วกันฮะหรือบุตรหรือว่าพ่อแม่นะครับในกรณีที่ลูกเป็นลูกนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ <coughs> คนให้ความยินยอมตรงนี้นะครับก็จะต้องได้รับข้อมูลว่าเช่น
ค่ะ
ในการผ่าตัดลักษณะนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการเสียเลือดเท่าไหร่จะต้องมีการให้เลือด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจจะมีการเจ็บปวด
อ่า
ภายหลัง aftermath อย่างไรนะครับหรือจะมี
ค่ะ
กลุ่มอาการแทรกซ้อนอย่างไรบ้างตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่
อืมอืม
ผู้ป่วยหรือผู้แทนของผู้ป่วยจะต้องได้รับเพื่อตัดสินใจว่ายินยอมให้รักษาต่อหรือไม่ครับ
ค่ะ อืมคือรวมถึงความหมายก็คือแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพเอง
ครับ
จะเป็นผู้ที่ให้ข้อมูล
ใช่ครับ
ให้กับผู้ป่วย
ใช่ครับ
เพื่อให้เห็นอัตราความเสี่ยงหรือโอกาสที่อาจจะมีภาวะแทรกซ้อน
ใช่ครับ
รวมถึงกระบวนการรักษา
ถูกต้องครับ
ว่าจะประกอบไปด้วยอย่างไรอะไรบ้างค่ะอืม
ใช่ครับอาจารย์ ตรงนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยเพราะว่าบางทีเนี่ยประเมินผลกระทบแล้ว
อืม ค่ะ
ไม่คุ้มถ้าจะรักษาเช่นอาจจะมีอาการแทรกซ้อนตรงนี้ติดตัวไปยาวนาน
ค่ะ อืมอืม
ไม่คุ้มที่จะต้องดูแลอย่างต่อเนื่องก็โอเคยุติการรักษา
ค่ะ ค่ะหรืออาจจะต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะอืม
อย่างเช่น อันนี้เป็นการผ่าตัดสมองนะ
ค่ะ
มีความเสี่ยง 70-30
ค่ะ
70 ในที่นี้คือเสี่ยงที่จะเป็นเจ้าชายนิทราคือไม่ฟื้นเลยนะฮะกับ
ค่ะ ค่ะ
30 เซนคือหายเป็นปกติ
อืม
แต่ต้องทำกายภาพบำบัด
ต้องฟื้นฟูค่ะใช้เวลาช่วงระยะหนึ่ง
ใช่ครับก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกันแล้วว่าจะเอายังไงดี
อืม อืม ค่ะ
นะครับระหว่างการเป็นการใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายไปเลยคือยอมรับทำใจให้มีความสุขไปแบบที่เป็นการทำแพทย์
อืม ค่ะ
แนวทางใหม่
ผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะ
ใช่ครับที่ตอนนี้มีเราเรียกการรักษาแบบประคับประคองครับอาจารย์
ใน ค่ะใช่
คือไม่ใช่การรักษาแบบรักษาให้หายแหละแต่ประคับประคองอาการไปเช่นมีเสมหะลดเสมหะมีไข้ก็ให้ยาลดไข้แล้วผู้ป่วยเนี่ยก็กลับไปใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายกับครอบครัวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะได้พบกรณีเช่นผู้ป่วยมะเร็ง
ใช่ครับ
ที่เป็นระยะสุดท้าย
ใช่ครับ
นะคะ
ตรงนี้เขาก็บอกว่าเป็นผู้ป่วยเนี่ยจะกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขกับครอบครัวนะครับมีความสุขกว่าการมานั่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ทรมานทำคีโมนะครับสำหรับผู้ป่วยที่อาการหนักจริงๆนะครับแต่ถ้ายังมีทางรักษาได้รักษาเถอะครับ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> แต่อย่างสิทธิ์ที่อาจารย์ว่าเรื่องของการให้ได้รับข้อมูลเพียงพอเนี่ยถ้าพูดถึงเมื่อก่อนปี
นะครับ
2540 เองเนี่ยในประเด็นนี้ถ้าเราพูดถึงในอดีตเราเหมือนจะรู้สึกว่าเราการคุ้มครองสิทธิ์เราเขียนไว้ตรงไหนหน้าตาเป็นอย่างไรวันนี้อันนี้คือเขียนไว้ในคำประกาศสิทธิ์ละ
อ่า ใช่ครับ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่พัฒนาการดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยสิทธิของผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นสิทธิในเชิงรัฐธรรมนูญมากกว่าว่า
อืม
รัฐเนี่ยมีหน้าที่ดูแลสุขภาพของประชาชน แต่ว่า
ค่ะ
ในสิทธิที่เป็นสิทธิยิบย่อยเนี่ยครับปลีกย่อยพวกนี้เราไม่ได้กำหนดไว้เลยอย่างคำประกาศสิทธิอันนี้เนี่ยก็ประกาศในปี
ค่ะ
2558 นะฮะไม่นานมานี้แต่นี่ก็คือแก้ไขเล็กๆน้อยๆก็คือจริงๆมันมีสักระยะหนึ่งแหละแต่นี้ก็คือแก้ไขบางประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆใช่ครับ
ค่ะ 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 ใช่มีฉบับก่อนหน้านี้ค่ะอืม
แล้วก็จะมีสิทธิ์เรื่องของการทราบชื่อนะครับของบุคลากรที่ทำการรักษาเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะอะไรครับบางทีเกิดการผิดพลาดเนี่ยมันจะได้รู้ว่าจะต้องฟ้องร้องต่อใคร
ค่ะ
นะครับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงพี่เราพูดไปแล้วนะครับข้อมูลก็ไม่เป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วยอีก
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
หรือไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วยเช่น มีคนสองคนเข้าโรงพยาบาลมาพร้อมกันด้วยอาการเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนนั้นเขารักษายังไงเราไปถามอย่างเงี้ยครับห
อ๋อ
มอมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบเพราะว่าการกลไกการวิธีการรักษาเนี่ยบางทีมันไปกระทบต่อข้อมูลส่วนบุคคลของอีกคนหนึ่งครับ
อืม
อันนี้หมอก็จะมีสิทธิ์ไม่ตอบ
ค่ะ
อีกเรื่องนึงคือเรื่องสำคัญคือเรื่องสิทธิในการรับทราบ ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
อ๋ออันนี้สำคัญมาก
สำคัญมากครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีที่กรมการค้าภายในนะครับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยร่วมมือกับทางโรงพยาบาลต่างๆนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
ที่จัดให้มีการเช็คราคายาได้
อืม
นะแล้วก็มีการจัดทำเป็นโรงพยาบาลสีเขียว นะครับไม่ใช่เอาสีเขียวไปทานะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่ค่ายาของโรงพยาบาลเอกชนนะที่ค่ายาเนี่ยเป็นมิตรกับคนไข้
ค่ะ อ๋อ อ๋อนี่คือเหตุผลที่ใช้สีเขียวอืมๆ
สีเขียวครับคือเป็นมิตรคือ พูดง่ายๆคือเข้าในโรงพยาบาลเอกชนเหล่านี้เนี่ยออกมาไม่หมดเนื้อหมดตัวครับ
ค่ะ อ๋อไม่ต้องขายที่ดินที่นาขายบ้านขายอะไรเพื่อที่จะเพื่อมาช็อกเอาตอนสุดท้ายว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายสูงมากค่ะ
ใช่ครับคือตอนนี้กฎหมายกำหนดไว้เลยครับว่า
อืม
ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะต้องเข้าถึงข้อมูลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องยาเนี่ยได้ก่อนที่จะตัดสินใจทำการรักษา
ค่ะ
โรงพยาบาลเนี่ยต่างๆก็จะมี QR code ให้เราสแกนครับอาจารย์
อืม
ว่าพาราเซตามอลกี่บาท
ค่ะ
หรือจะเขียนไว้ว่าสอบถามค่ารักษาพยาบาลได้ที่เคาน์เตอร์นี้นะครับอย่างโรงพยาบาลมนเองก็มี
ค่ะอืม
แม้เป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
คือมันเป็น สิทธิภาคบังคับที่รัฐเนี่ยกำหนดว่าสถานพยาบาลต้องทำ
ค่ะ ค่ะซึ่งถ้าเราสังเกตอย่างพอดีเพิ่งไปรับบริการล่าสุดในสถานพยาบาลของรัฐ ในจังหวัดพิษณุโลกเองก็จะเห็นว่ามีการแสดงของราคายา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชัดเจนแล้วก็ค่าบริการทางอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่าบริการทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีการแยกชำแหละออกมาเป็นรายการเลยนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับอาจารย์
อืม
คือจะได้ประเมินถูกว่า จะเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
หรือจะอดทนอีกนิดนึงไปเข้าโรงพยาบาลรัฐนะฮะ
<laughs> เพราะรวมถึงจำได้ว่าบางทียาบางชนิดในการรักษาบางโรคอาจจะไม่อยู่ในกลุ่มของสวัสดิการของรัฐ
ใช่ครับไม่อยู่ในบัญชียาครับ
ที่เป็นประกันสังคมหรือไม่อยู่ในบัญชียาเหล่านั้นเราพร้อมที่จะไปใช้อีกบัญชีหนึ่งหรือไม่
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้อีกข้อก็คือสำคัญนะครับก็คือเรื่องของฉุกเฉินนะอาจารย์
ค่ะ
ฉุกเฉินเนี่ยบางทีเราอ่านข่าวบอกโรงพยาบาลบอกต้องไปหาเงินมาวางก่อนถึงจะเริ่มรักษาให้
ค่ะใช่ใช่
จริงๆไม่ใช่ครับสิทธิของผู้ป่วยคือถ้าเป็นกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แพทย์นะฮะและบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการรักษานะครับคือจะไปบอกเขาว่าเอาเงินมาวางก่อน
อืม อืม ค่ะ
ไม่ได้นะครับอันนี้ผิดจรรยาบรรณและอาจจะถูกสอบวิชาชีพนะครับทั้งสถานพยาบาลและก็ตัวแพทย์เองนะครับ
อืมอืม ค่ะ ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนว่าอยู่กับโรงพยาบาลไหน
ในเรื่องนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์คือ
อืม
สมมุตินะครับผมรับ มีประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
แล้วรถของมูลนิธินะฮะ
ค่ะ
เลี้ยวโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลเอกชนบอกไม่รักษาถ้าไม่วางเงินค่ารักษาก่อน
ค่ะค่ะ
หรือถอดสร้อยมาวางอย่างเงี้ยเราเคยเห็นข่าวมันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ๆ
ไม่ได้นะครับอาจารย์
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเป็นกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆฉุกเฉินจริงๆครับอาจารย์คืออย่างกรณีที่เราเห็นข่าวเนี่ยคือแพทย์เอกชนเนี่ยประเมินแล้วครับอาจารย์ว่า
อ๋อต้องอยู่ในนิยามของคำว่าฉุกเฉินอืม ค่ะ
มันไม่ฉุกเฉินคือเห็นแล้วว่ายังมีแรงที่จะต่อล้อต่อเถียงกับบุคลากรทางการแพทย์ได้โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ไม่ฉุกเฉินอืม ค่ะ
ไป
อืม
มีสิทธิ์เลือกที่จะรักษาหรือไม่รักษาก็ได้ครับ
อืมค่ะ
อย่างกรณีอันนี้ประสบเหตุมาด้วยตัวเองนะครับก็คือ ในห้องฉุกเฉินเนี่ยนะฮะก็คือ
ค่ะ
มีคนรถล้มเข้ามาฮะ
ค่ะ
สุดท้ายไม่รักษาครับมาโวยวายเต็มในห้องฉุกเฉินเต็มเลยครับญาติเยอะเพื่อนมาหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วบอกไอ้นี่มันฉุกเฉินต้องรักษาก่อนคือไม่ได้คือ
ค่ะ อืมอืม
แพทย์และพยาบาลประเมินแล้วเนี่ยมันไม่ฉุกเฉินจริงครับอาจารย์
ค่ะอ๋อ
เพราะฉะนั้นก็คือไม่เข้าข้อตรงนี้ครับไม่เข้าข้อยกเว้นตรงนี้ครับ
ค่ะ ไม่ต้องไปทำร้ายเจ้าหน้าที่
ครับอย่าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับยิ่ง มีกันน้อยอยู่แล้วแล้วก็แต่ละคนเนี่ย workload สูงนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นพยาบาลเนี่ยบางทีก็เวลาไม่มีคนไข้เนี่ยก็จะต้องงีบหลับกัน
อืม ใช่
คืออย่าไปว่าพยาบาลว่า
ค่ะ
แอบหลับในเวลาทำงานไม่ใช่คือเราไม่รู้ว่านั่นเขาอยู่ควงมาแล้วกี่กะแล้วนะฮะ
ค่ะ อยู่มาตั้ง 48ชั่วโมงหรือไม่เพราะมีเหตุฉุกเฉิน
ใช่ครับ
สาหัสสากรรจ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับอย่างแพทย์ฉุกเฉินเองเนี่ย
อืม
จากสถิติเนี่ยก็ต้องอยู่กันเนี่ยครับขั้นต่ำนะครับ 36 ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันครึ่งนะครับคือวันครึ่งทำงานวันครึ่ง
ใช่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องพัฒนาต่อไปในอนาคต
ใช่ครับก็เป็น
เพราะว่าเรายังขาดแคลนในบุคลากรทางการแพทย์
ใช่ครับก็จะเป็นเรื่องทั้ง workload ของแพทย์พยาบาลและวิชาชีพอื่นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ